สวัสดีค่ะ โคเคคุณสุค่ะ วันนี้อาจจะไม่ได้ขายผ้าถุงนะคะ ทำบ้าน <laughs> วันนี้บอกช่างว่าต้องมาเพราะพรุ่งนี้เขาจะหยุดโรงงานแล้วไงคะบริษัทเขาจะหยุด คุณสุก็เลยว่าพิมพ์ไปบอกเจ้าของเจ้าของร้าน บอกไอ้ร้านมงคลบอกว่า พรุ่งนี้ต้องมาไม่มาไม่ได้ <laughs> ปรากฏว่ามามาครบเซตเลย มาครบเลย แม่บ้านก็บ่นอยู่เนี่ยเพราะต้องฝาดไง เดี๋ยวมายกอันนี้ออกให้สายทองเลยนะ ยกไปไว้นู่นเลย ยกไปทิ้งเลย อันนี้ห้อง อันนี้ห้องน้องเอค่ะกำลังรื้อละรื้อกำลังจะกั้น อันนี้ห้องน้องกัปตัน ไอ้น้องห้องน้องกัปตันเหลือใส่ประตู ใส่ประตูแล้วก็ใส่หน้าต่าง เห็นบอกว่าวันที่สามสิบจะมาใส่ให้ นะคะ เดี๋ยวไอ้สายทองให้เขาผ่านทางนี้เลยก็ได้ค่ะแผ่นน่ะแผ่นมันใหญ่ หรือจะให้เขาลงทางนี้
ไม่ให้เพิ่นลง
อ๋อโอเคโอเค แม่บ้านกำลังวุ่นวาย ดูของค่ะ ผ้าถุงก็ต้องคุมไว้นะคะ วันนี้น่าจะไม่ได้ขายของ เป็นวุ่นวายไปหมด ก็บอกเขาว่าให้น้องให้ ให้ห้องของ น้องอ้นน้องอั้นเสร็จแล้วกันห้องอื่นไม่เป็นไรเพราะน้องอ้นอั้นเมื่อคืนนอนดูดาวเพราะว่ายังไม่ใส่หน้าต่างแล้วก็แผ่นนี้ก็แสงเข้าเขาอันนี้ใส่อลูมิเนียมแล้วค่ะนะคะไอ้ลายลายสูตรนี่เป็นลายไม้สักทองนะคะก็เรียกลายไม้สักทอง นะคะ ลายไม้สักทอง วันนั้นไปดูหนังแล้วมั้งเขาก็ต้องหนีสิเขาฉลาดอ่ะ <laughs> เขาอยู่ไม่ได้หรอกเขาเป็นโรคหัวใจก็เจอฝุ่นทุกวันไม่ได้ ถึงก็เลยว่าต้องให้เสร็จช่างไฟจะเข้าพรุ่งนี้อ่ะเหลืองานช่างไฟ อันนี้ช่างตัด บันไดคุณสุขก็ขยายนะคะ เดี๋ยวถึงค่อยค่อยๆทำประตูปิดอีกทีเป็นอลูมิเนียมแซมกับอาสเตนเลสนะคะประตูประตูเดี๋ยวสั่งทำอีกทีหนึ่ง กัน กันหมา <laughs> คุณสุได้ดอกไม้มานะคะ ได้ได้ต้นอะไรเขาบอกว่าคุณสุไปถามว่าต้นอะไรที่ชอบแดดเขาบอกว่าเนี่ย ต้นนี้เวลาโดนแดดใบเขาจะแดงขึ้นแดงขึ้นแล้วก็จะสวยนะคะ คุณสุก็ได้นี่มา ไก่หัวจุก นะคะแล้วก็ได้ใบอะไรมา กำลังใส่แผ่นนี้เห็นไหมคะ ที่จริงมันก็ใส่ง่ายนะ ใส่ง่ายใส่ไม่ยาก อันนี้ก็ตรงนี้เป็นประตูสไลด์ค่ะประตูเขาจะมาใส่ทีหลังนะคะ ประตูก็จะมาทำทีหลัง ก็คือเป็นอะไรที่วันนี้ก็เลยงดงดขายงดขายผ้าถุงสักวันเพราะว่าน้องน้องอันหนีแล้วเพราะว่าเขาเจอฝุ่นไม่ได้ หัวใจเจอฝุ่นมากก็ไม่ไหว
ทางไหนเลยใหญ่
น่าจะไปดูหนังบิ๊กซีนะ <laughs> น้องนั้นหนีไปแล้วค่ะ อันนี้ห้องห้องห้องน้องกัปตัน ห้องน้องกัปตันนี่เห็นบอกว่า ตอนแรกแกบอกว่าหลังปีใหม่ถึงจะมาใส่ คือมาใส่หน้าต่างผักให้คุณสุเลยว่าโอ้ไม่ได้ ต้องต้องใส่เลย เพราะจะให้ของขวัญปีใหม่หลานแล้วที่บ้านตรงข้ามเขามีบวบ <laughs> เขามีบวบ อันนี้เป็นคุณสุจะใส่หน้าต่างผักนะคะ ตรงนี้เป็นหน้าต่างผัก ผักแบบวัยรุ่นอะสีดำ สีดำว่าจะใส่ให้น้องกัปตันเขา ห้องห้องเขาก็ ไม่ ไม่ไม่ฟางเท่าไหร่ แต่ก็พอดีอ่ะ พอดีกับน้องกัปตัน นะคะนี่คือข้างนอกบ้านนะคะ นอกบ้านก็จะเป็นลายไม้ มันคือให้เขาเจ็บเจ็บแผ่นก่อนนะเพราะว่าปลวกมันกินหมดเลยอะค่ะ ปลวกปลวกปลวกกินหมดเลย มันเหมือนบังคับเคสบังคับให้เราต้องทำบ้าน ถ้าไม่ทำก็ปลวกกิน มันเหมือนบังคับที่จริงคุณสุไม่ค่อยอยากเปลี่ยนแปลงอะไรมากนะคะ อยู่เรียบๆง่ายๆ แต่นี้มัน มันเหมือนบังคับในตัวเนาะ อันนี้ห้องห้องน้องโอนน้องอัน น้องโอนน้องอันหนีแล้วค่ะสงสัยไปอยู่บิ๊กซีละ <laughs> อยู่ห้างมันก็เจอฝุ่นไม่ได้ คุณแม่ก็เจอฝุ่นไม่ได้นะเริ่มปวดขาละนี่กี้กินยาไปเม็ดนึง <laughs> เราแม่บ้านลืมกินยา ต้องกินยานะคะถ้าไม่กินยาก็จอดเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวสิวุ่นวายระดับหนึ่งอันนี้กำลังจะกั้นห้องน้องน้องเอค่ะ ห้องน้องเอคุณสุไม่ยากค่ะ คุณสุก็จะทำห้องแอร์ตรงนี้แหละ ตรงที่คลุมผ้านี่แหละ แต่ก็จะทำทีหลังให้หลังปีใหม่ก่อน ตอนนี้ทำอันนี้ให้ให้ ให้จบก่อน แล้วค่อยว่ากัน ขอขอปีใหม่เนี่ย วันที่สามสิบห้องน้องกัปตันจะเสร็จ เพราะช่างไฟจะเข้าพรุ่งนี้
ไม่ซุ่มนี่เอาลงเลยบ่
แล้วก็ เอาลงหมดเลยลงหมดเลย เอาลงหมดเลย อันนี้เอาลงใต้ถุนบ้าน อันไหนดีก็ลงใต้ถุนบ้านไหนไม่ดีก็ทิ้งไป
อันอันดีๆอันเอออันนั้นเอาเอาเอาออกข้างนอกเลยเอาดีเอาไป
นะคะ เลยเอามาให้ชม
พอแล้วอันนี้คือว่านี่จ่อย่ำบ่ดิ พวกทั้งนั้นพวกย่ำ
เรียบร้อยนะคะ อัดมาให้ชมตรงนี้เป็นผนังผนังที่คุณสุใส่กระเป๋า วันนี้ว่าจะติดกระเป๋าสองใบเลยจบเลยไม่ได้ทำแต่จะให้เขาเจาะตะปูแล้วคุณสุจะประดับด้วยกระเป๋าที่ผลงานของตัวเองนะคะ โอเค เก็บมาให้ชมว่ามันวุ่นวายนะวุ่นวายจริงๆโอเคค่ะสวัสดีค่ะ